ลูกได้จับออก
อย่าเอาเลยเจ้าเฮียเดิน ดีแล้วอย่า จะได้หลายแล้วเดี๋ยวคนมาเลยแก สวัสดีครับผมจ่าซอยนะครับ กับมือนี้นะครับผม มือนี้ผมมีเงินนะครับเนี่ย รวยวันนี้รวยนะครับตังออกกับประมาณ 1 2 3 4 5 6 7,000 กว่าบาทนะครับ คนที่มาเล่นเกม ตักได้เอาไปเลยนะครับผมกับ เมียสุดที่รักของผมนะครับ ก็ที่ให้เขาตักปิดตานะครับ ปิดตาแล้วก็ตักเอานะครับตักไหนก็เอาไปเลยนะครับนะแบงค์ซาวบ่มี เหรียญก็บ่มีมีแต่แบงค์ร้อยกับแบงค์ พันนะครับถือว่า ให้รางวัลนะครับนะ มาลุ้นกันว่าสิได้หน่อยหรือได้หลายนะครับผมนะ นี่นะครับนี่นะครับ นั่งเจอเธอมื้อนี้เขามีเกมใหม่เธอเล่น
อิหยัง
ตักได้เอาไปเลยในใดอยู่บ่เงินเนี่ย
ให้แท้ให้เล่นให้อีหลี
ตักได้เอาไปเลยกันยังวะนะ
บ่เอาขึ้นเด้ เด้อ
มา ปั๊บ
ซื้อทุเรียนกินจัก8 โล
มา เดี๋ยวจัดสถานที่แป๊บหนึ่งนะครับ
จังหน้าที่
นาทีหนึ่ง
อุ้ย หน่อยเว้ย
ครับใส่เข้าแม่
เอาใกล้ๆกัน
โบไก่เนาะ ตัวห่างๆนี่
ทุกคนอายกล้อง
เอามา เธอยับไปอีก
เธอต้องไปเห็นเขาเขาจังสิได้มาคอมเมนต์ว่าเมียเสียมา
เธอก็ต้องปิดตา เอามา
หยัง
เอามา
เอาหยัง
เธอจะมาเนี่ยเอามาอยู่ดาวนั่น
หยัง
เอามา อย่า
อุ้ยเธออุ้ยใกล้กันแน่
นี่นะครับผมอาจจะย้ายไปแบบนี้นะอาจจะเห็น
Okay.
อุปกรณ์เฮา
อุ้ยมันกระตายยากตัว
จอง ครับกะละมังใส่เงินเต็มๆเลยเนี่ยเอา
ลองลงกันไหนก็เธอ
บัว
ลองไหนก็เหมือนตา
บัว
เธอเดียว
คือหาให้ลองเบิ่งให้ลองตักเบิ่ง ให้ตักลองตักแบบบ่รับตาเบิ่งลองตักแบบบ่รับตา
ตั้งแบบว่ารับทางได้เห็นหัว อุ้ยได้เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองงับตา เออ
เหี้ยมันได้ง่าย
ได้อยู่
มันโกงเว้ย
เอามา
เอาเผามาปิด
ปิดหยัง
หูตาไว้เธอสิมื่นตา
บ่ เขาสิเมินหาอหยังเขายังมาเขาบ่เมินห่วย
เธอสัญญา เธอมื่นเธอสิบ่ได้เพราะบาทถ้าสิปรับ
ตัวหยัง
เธอละพันเธอมื่นตา เดี๋ยวให้รับตาไว้ถ้าสิจ่ายเงินเธอสิจังจิจำบ่ได้
ห้ามเอาไปไกล
เอออันเธอเตือนตาหน่อยเธอสิบ่ได้
บอกก็ได้หน่อย
เออหาเตือนตาหน่อย รับตา เทคนิว
สอง
นั่นเธอเห็น เธอโกงเอา
เจ้าเอาใจบอกว่ามันเดาเถือก
เอากรับตา
ห่วย
เธออย่างนี้เนี่ย
แต่ก็บอกกันว่าเดาแม่นได้บ่
เอาไหมเทคนิว
สอง น้ำตากูไหล
เธอรับตาดิ
เอาก็รับตาทำไม
เทคนิว เทคนิว
สอง
แต่มันถือเทคนิว
เอาไป
หาหมื่นรับ
เอาไป
เทคนิว
สอง
เธอตัว
เดี๋ยวนี้เข้ามาเลย
นาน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 
ห่วย
เออเอาให้จะรับเงินก่อน
อีนี่ของ
เสียหายเวลานาทีหนึ่งนะครับ รับตานะเธอโกงเฮาเธอล้าเธอสิบอะไรก็บาทอย่าเพิ่ม
เอา
เดี๋ยวสิ เอาเฮาต้องปิดตาเธอดีกว่า
บ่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 ปิดบ่เล่น
รับตาไว้เด้อ
บ่เอา
น่าจับเวลาก่อน นาทีหนึ่งเด้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เธอมึนตาหน่อย
เอาบ่ได้เพื่อลง
เอาเถอะ
ห่วยแต่ก็บ่ไหวใจเฮาเลย
เธอมึนตาหน่อยใบพันคือหลายตัว มันคือปนกันหลายตัว
อย่าไปไกลเลยสิ
เริ่ม
ลงได้จับออก
อย่าเอาไม่ได้จับเฮียเดิน10 ปีแล้วอย่า จะได้หลายแล้วไอ้คนเบิ่งเลยแกล้งแกล้งแกล้ง
มี
อุ้ยอย่ากลัว เฮีย โกง
บ่มีจะบ่ได้ตั้งกติกาไว้เด้
เบิร์ดพอดีนาทีหนึ่งเฮียตะโกงเบิร์ดอะ
ต้องบ่ได้โกงถ้าต้องบอกว่าต้องตั้งแนวใดเด้อ
เขาให้ตาต้องโต
ไก่ย่า แล้วบ่ได้ตั้งกติกาได้ลง
เขาให้ตาต้องตรง
โอ้พอแล้วเบิดแล้วบ่
ยังอีก20 วิ
อุ้ยท่อ อุ้ย
เขาบไดีจับ
ห่วย เด้อจับเงินเฮาออก ค่าบักทุเรียนเท่านี้
เบิดกักกัก เธอเห็นเนี่ยเธอเหมือนตาหน่อย
เฮาบ่เห็น
เธอโกงเขา
ลุง เฮาบ่เห็น
พ่อเบิดไม่ได้แล้ว เสื้อโกงเฮา
มันสิโกงนะว่าบ่เห็นอีหลี
นับได้จักบาท กูเบิดไปแบบหลายหนึ่ง
อันนี้ให้เธอ
เหลืออยู่ 3,700 นะครับ เหลือ 3,700
พัน 2,000 3,000
จนเลยว่ะ บ่น่าเล่นเลย
3,700
3,700ผมก็เหลือ 3,700
ได้เสมอกัน
มันเป็นเท่าไหร่วะ
เสมอกันต้องเป็นของเรา
เดี๋ยว ได้ 3,700 เอาไปเธอก็เอาไป 3,700 เอามาที่เหลือ
อหย่างของเฮา
3,700 เธอได้ตักเลย 3,700 เธอก็เอาไป 3,700
อีหยัง
เอามา
ก็อีหยังของเธอ
เธอตักได้ 3,700 เธอก็เอามา
เอาให้เธอหาไปเธอเอาสามใบไหมเรา
ทำไป บอยว่าตัวเฮา โอเคนะครับ สรุปว่าค่าได้ไป 3,700 ว้าว กะคลิปนี้ก็ ฝากมาซ้ำนี้เนาะมาว่าง่าย
อืมน้ำตาไหล
สัมผัสก่อนความรู้สึกเป็นยังไง
จะหัว
คิดว่าที่ตาได้อยู่บ่
บ่
ได้ตั้งบักหลายหนึ่งถ้ากวดมากเลยก็ตัด
เอากติกาบ่ได้บอกว่าบ่ให้กวดได้ล่ะ
นี่นะครับเขาเอิ้นว่าคนสลาด
เอ้ยสลาดแกมโกง
กะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซะเมนะครับผมคลิปหน้าอยากให้เล่นอิหยังก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวขึ้นออกซิมาเล่นนะครับผม
เอากล่องเธอนะเขาบ่เห็น
เนาะ อย่าลืมฝาก เบา
บอกยัง
กดไลค์กด Subscribe
กดไลค์กด Subscribe
บอกน้ำกล้องพูด
บอกยังไง
เธอก็ว่า
บอกก็เห็น
ฝาก
เห็นว่าเป็น
กดไลค์กด Subscribe ให้ในได้จ้าถือว่าแนวนี้
เอากูไปเถียงซะ
โอเคนะครับผม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะ
บ๊ายบาย
คลิปหน้าจึงพอกันใหม่ว่าจะเป็นหยังครับ มื้อนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ